พลังแห่งการเปลี่ยนแปลง ก้าวข้ามความกลัว และสร้างชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา นั่นคือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง และวิธีที่เราจะสามารถปลดปล่อยพลังนี้ออกมาเพื่อสร้างชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราเคยจินตนาการไว้ ความกลัวเป็นอุปสรรคที่ขวางกั้นการเติบโต ความกลัวเป็นสิ่งที่ฝังรากลึกอยู่ในสัญชาตญาณของมนุษย์ มันเป็นนกลไกการเอาตัวรอดที่ช่วยให้เราหลีกเลี่ยงอันตราย แต่ในโลกยุคปัจจุบัน ความกลัวมักจะไม่ได้มาจากภัยคุกคามทางกายภาพ แต่มาจากความกลัวทางจิตใจ เช่น กลัวความล้มเหลว กลัวการถูกตัดสิน หรือกลัวการเปลี่ยนแปลง ความกลัวเหล่านี้สามารถขัดขวางการเติบโตของเรา ทำให้เราไม่กล้าที่จะเสี่ยง ไม่กล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆ และไม่กล้าที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง การเปลี่ยนแปลงเป็นโอกาสแห่งการเติบโตที่ยิ่งใหญ่ที่มาพร้อมกับความกลัว การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และการเปลี่ยนแปลงมักจะมาพร้อมกับความกลัว แต่ในขณะเดียวกัน การเปลี่ยนแปลงก็เป็นโอกาสแห่งการเติบโตที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เมื่อเราก้าวออกจาก comfort zone เราจะค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา เราจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และเราจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น การก้าวข้ามความกลัวเป็นกุญแจสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ การก้าวข้ามความกลัวไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ สิ่งสำคัญคือ เราต้องเข้าใจว่าความกลัวเป็นเพียงความรู้สึก ไม่ใช่ความจริง เราสามารถเลือกที่จะไม่เชื่อในความกลัว และเลือกที่จะก้าวไปข้างหน้า ขั้นตอนสู่การเปลี่ยนแปลง หนึ่ง ตระหนักถึงความกลัว ขั้นตอนแรกคือการตระหนักว่าเรากำลังกลัวอะไร เขียนความกลัวของเราออกมา และพิจารณาว่ามันมีเหตุผลหรือไม่ สอง เผชิญหน้ากับความกลัว เมื่อเรารู้ว่าเรากลัวอะไร เราต้องเผชิญหน้ากับมัน เริ่มจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ และค่อยๆ เพิ่มระดับความท้าทาย สาม เปลี่ยนความคิด ความคิดของเรามีพลังอย่างมาก เราสามารถเปลี่ยนความคิดที่ลบให้เป็นบวกได้ ใช้คำพูดที่ให้กำลังใจตัวเอง และจินตนาการถึงความสำเร็จ สี่ ลงมือทำ การลงมือทำเป็นสิ่งสำคัญที่สุด อย่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ เริ่มต้นทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ และเรียนรู้จากประสบการณ์ ห้า ให้รางวัลตัวเอง เมื่อเราทำอะไรสำเร็จ เราควรให้รางวัลตัวเอง เพื่อเป็นการให้กำลังใจตัวเอง และสร้างความเชื่อมั่นในตนเอง การสร้างชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่า เมื่อเราก้าวข้ามความกลัวได้ เราจะสามารถสร้างชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราเคยจินตนาการไว้ เราจะกล้าที่จะทำตามความฝัน เราจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และเราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีความหมาย เคล็ดลับเพิ่มเติม หนึ่ง หาแรงบันดาลใจ อ่านหนังสือ ดูวิดีโอ หรือฟังพอดแคสต์ที่สร้างแรงบันดาลใจ สอง หาเพื่อนร่วมทาง หาคนที่เข้าใจและสนับสนุนเรา สาม ดูแลตัวเอง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารที่มีประโยชน์ และออกกำลังกายสม่ำเสมอ สี่ ฝึกสมาธิ การทำสมาธิช่วยให้จิตใจสงบ และช่วยให้เราเชื่อมต่อกับตัวเองได้ดีขึ้น ห้า ให้เวลากับตัวเอง การเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา อย่าใจร้อน และให้เวลากับตัวเอง บทสรุป พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงอยู่ในตัวเราทุกคน เราสามารถเลือกที่จะใช้พลังนี้เพื่อสร้างชีวิตที่เราต้องการได้ จงกล้าที่จะก้าวข้ามความกลัว และสร้างชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณเคยจินตนาการไว้ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง และแรงบันดาลใจแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆต่อไปนะคะ กดแชร์พอดแคสต์ตอนนี้ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อให้พวกเขามีโอกาสปลดล็อกพลังของตัวเอง และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดทุกตอนใหม่ที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ